สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ เพชร หัวเด่น เก้าสิบเก้า เหมือนเดิมนะครับ ห่างหายกันไปนานนะครับ วันนี้ก็เราก็มาอยู่กับการ์ดจอนะครับ ตัวนี้จะเป็น RTX นะครับ สามศูนย์หกศูนย์ สิบสอง จิกนะครับ อันนี้เป็นต้องบอกก่อนนะครับ มันเป็นการ์ดมือสองนะครับ มือสองราคาเดี๋ยวนี้ก็มีหลายราคา แล้วแต่โชคแล้วแต่ดวงนะครับ การ์ดตัวนี้นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันเป็นการ์ดเหมืองนะครับ การ์ดเหมือง การ์ดที่ขุดเหมืองนะครับ แล้วก็หลุดออกมา ตอนนี้ก็คือเหมืองเขาเรียกเหมืองแบบเหมืองแตกนะครับ เหมืองแตกประมาณนี้นะครับ ก็เป็นหนึ่งในผู้ประสบภัยเช่นกันนะครับ อันนี้เราก็พอจะเข้าใจกัน ก็คือการ์ดตัวนี้ผมก็จะนำมามาสำหรับใช้กับคอมพิวเตอร์นะครับ ตัวที่กำลังจะประกอบอยู่นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็น สิบสอง จิกนะครับ แต่การ์ดตัวนี้ถามว่าสภาพโดยรวมสวยไหมนะครับ สวยนะครับ กับราคาที่ไม่แพงมากแล้วแต่แล้วแต่ท่านที่จะหาได้นะครับ อันนี้ราคาเนี่ยผมไม่สามารถจะการันตีได้ตายตัว แต่บอกเลยว่าถูกลงมากมากถึงมาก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 ครับ นับตั้งแต่หกเดือนนะครับ หกเดือนนับตั้งแต่วันที่ผมลงคลิปเนี่ย แล้วย้อนหลังไปอีกหกเดือนเนี่ย ราคามันต่างกันราวฟ้ากับเหวนะครับ ก็อันนั้นเราใครที่ซื้อไปแล้วก็ถือว่าได้ใช้ก่อนแล้วกันนะครับ ไม่อย่าไปซีเรียสกับมัน เดี๋ยวเรามาดูข้างในตัวการ์ดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของน้องที่เขามีร้านนะครับ มีหน้าร้านใน market นะครับ ก็ให้เข้าไปลองดูร้านน้องเขาได้นะครับ ก็ ก็ได้ของจริงนะครับ ต้องบอกว่าได้ของจริงนะครับ ไม่ได้หลอกนะครับ มาเราดูครับ ที่ที่ได้มานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะแป๊บหนึ่งครับ ก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะครับ ครับกล่องครบนะครับ ผมขออนุญาตเก็บกล่องก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นกล่องครับที่ได้มาครับ ภายในนะครับ ก็จะได้มาประมาณนี้ นี่ครับ นี่การ์ดมือสองนะครับ การ์ดมือสอง สภาพครบนะครับ ก็มีใบมาให้นะครับ เป็นคู่มือที่เราควรจะต้องอ่านกันทุกคนนะครับ ต้องอ่านให้จบก่อนมันเดี๋ยวติดตั้งการ์ดไม่ได้นะครับ เรามาดูตัวการ์ดกันเลยดีกว่านะครับ อ่าตัวการ์ด นี่ครับ นี่คือการ์ดมือสองนะครับ มือสองนะครับ นี่คือมือสอง เห็นไหมครับ ยังมีแผ่นกันเปลือกอ่าเขี้ยวทองแดง เขี้ยวทองเหลืองมานะครับ heatsink นะครับ พัดลมนะครับ หมุนให้ดูนะครับ นี่ครับ รูอุดยังมีครบเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็ถามว่าแรงไหมในระดับของการเล่นเกมทั่วไปก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ โอเคอยู่ จะตัดต่อจะอะไรก็จะเป็นไฟเป็นไฟแค่แปด pin นะครับแปด pin ไม่มีหก pin นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็มีแปด pin เลย กินไฟ มันจะกินไฟประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยนะ ผมไม่ได้เช็คข้อมูลมาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ของผมหายห่วงเพราะผมใช้ power supply สองตัวนะครับ ก็คืออีกตัวขับเมนบอร์ด และอีกตัวนึงไว้สำหรับคัดไอ้ขับการ์ดจออย่างเดียวเลยนะครับ คราวนี้หลายคนจะถามว่า เออพี่แล้วการ์ดขุดเหมืองอะเล่นเกมได้ไหม ผมพูดนะมันเล่นได้นะครับ แต่ก่อนจะซื้อนะครับ ให้ถามกับเจ้าของก่อนนะครับ ให้ถามเจ้าของว่ามันเป็นเฟิร์มแวร์เดิมนะครับ เฟิร์มแวร์ในการ์ดเนี่ยนะครับ เฟิร์มแวร์ที่อยู่ในการ์ดเนี่ย เป็นเฟิร์มแวร์เดิมไหมนะครับ ถ้าเขาบอกว่ายืนยันว่าเป็นเฟิร์มแวร์เดิมก็โอเคเล่นได้นะครับ แต่ถ้าบอกว่าเป็นเฟิร์มแวร์ของขุดเหมืองโดยตรงเนี่ยไม่ได้ครับ ก็คือเขาต้องตกลงคำว่า flash เฟิร์มแวร์กลับเดิมให้ได้ไหมนะครับ ถ้าเขาบอกแฟกได้เนี่ยโอเคเล่นได้นะครับ เล่นได้ เพราะว่าส่วนใหญ่การ์ดที่ผมใช้จะเป็นการขุดเหมืองทั้งหมดนะครับ ไม่เคยซื้อการ์ดใหม่ครับซื้อใหม่ไม่ได้ครับ ราคามันซื้อบ้านสร้างตึกได้เลยนะครับ ตัวตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้ใครที่จะอัปเกรดคอมนะ ผมแนะนำให้รีบจัดก็จัดกันนะนะครับ เพราะว่าหลังจากปีนี้ไปผมคิดว่าราคาการ์ดจอคงจะไม่ได้เห็นราคานี้กันอีกแล้วนะครับ ก็อาจจะมีการปรับขึ้นกันอีกนะครับ ถ้าตระกูล อาร์ ที เอ็กซ์ ตอนนี้ก็ถือว่าถูกถูกเยอะเยอะมากครับ เอ้ย อาร์ ที เอ็กซ์ ครับ ขออภัย ถ้าเป็น จี ที เอ็กซ์ จะถูกกว่านี้อีกนะครับ ถ้าเป็น จี ที เอ็กซ์ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอา จี ที เอ็กซ์ นะครับ มาให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็ แล้วก็คลิปหน้าก็จะมีวิธีแกะนะครับ แกะเปลี่ยนซิลิโคนนะครับ ว่าเปลี่ยนยังไงอะไรยังไงนะครับสำหรับท่านที่ไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ถ้าสำหรับท่านที่เคยเปลี่ยนแล้วก็กดข้ามคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ ก็ยังพูดคำเดิมว่าการ์ดขุดเหมืองนะครับ ยังสามารถนำมาเล่นเกมได้นะครับ แล้วก็ว่าการ์ด จี ที เอ็กซ์ เนี่ยสามารถเล่นเกมอะไรได้อีกนะครับ ก็ยังเล่นได้เยอะนะครับ ถ้าไม่ใช่ตระกูล อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับ ถ้า อาร์ ที เอ็กซ์ ก็หายห่วงเรื่องเกมนะครับ ก็เล่นได้เกือบทุกเกม ถ้าไม่ได้ปรับแบบเวอร์วังอลังการไม่ได้ปรับแบบ เอ่อเลเลออะไรให้มันสุดๆอะไรเงี้ย ก็โอเคมันเล่นได้ทุกเกมอะนะครับ แต่ถ้าแบบจะต้องให้แบบ สี่ เค สอง เค แปด เค อะไรก็ช่างอะ อันนั้นก็ต้องดูงบปริมาณของเรานะครับ แต่สำหรับผมแค่มีภาพออก เล่นแล้วไม่กระตุกภาพพอรู้ได้ พอรู้เรื่องแค่ได้เล่นก็เพียงพอแล้วนะครับ มันอยู่ที่ความพอใจของเรานะครับ อย่าไปยึดติดว่ามันจะต้อง frame rate สองร้อย ร้อย หรือ สามร้อย เราดูว่าเราแค่ อยากให้มีภาพบอกเล่นเกมได้ไม่กระตุก แค่นั้นรับรองครับเงินทุกคนก็ถึงนะครับ ตอนนี้นะครับนับนับพังเฉพาะ ตอนนี้ที่อัดคลิปนะครับ นับจากนี้ไปเนี่ยผมคิดว่าถ้าภายในสิ้นปีนี้ ก็คงจะไม่ได้เห็นแล้วผมคิดว่าน่าจะประมาณสัก ประมาณเดือนหลังเดือนเมษาไปแล้วเนี่ย ผมคิดว่าราคาการ์ดจอน่าจะปรับขึ้นแล้วนะครับตามราคาของตลาดนะครับพอของก็เริ่มหายากขึ้นนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามช่องเพชรเด่นเก้าสิบเก้าไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกด ให้กำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับกับ การ์ดจอว่าจะเอารุ่นไหนมารีวิวนะครับหรือว่า เอามาเปลี่ยนซิลิโคนให้ดูนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่ารุ่นนี้มีการแกะเป็นซิลิโคนก็จะนำมาทำคลิปลงเช่นกันครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับขอบคุณครับ